สวัสดีครับ ผมนายจันทบาลอายุวัฒน์นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง พี่น้องประชาชนชาวหนองสำโรงทุกท่านมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับประชาคมโลก โดยมีหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ปัญหายาเสพติดจัดอยู่ในปัญหาด้านความมั่นคงที่ต้องได้รับการแก้ไขในระดับสำคัญเร่งด่วน ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ยังส่งผลกระทบแก่บุคคลรอบข้าง ครอบครัวชุมชนและสังคมเช่นกัน ที่ใดที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด ที่นั่นย่อมทำให้คนในชุมชนรู้สึกหวาดระแวงและไม่ปลอดภัย อาจนำไปสู่การมั่วสุมเพื่อทำสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการลักขโมย การใช้ความรุนแรง รวมถึงปัญหาอาชญากรรมที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ และทรัพย์สินในชุมชนได้ เทศบาลเมืองหนองสำโรงได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ทั้งในเชิงป้องกัน ปราบปราม และบำบัดรักษา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงและยั่งยืน พร้อมขับเคลื่อนให้ชุมชนสังคมปลอดภัยจากยาเสพติด โดยขอให้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกัน เพื่อเร่งสร้างการรับรู้ให้ประชาชนไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ายาเสพติด ดำเนินการค้นหาผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ชุมชนทั้งผู้ใช้ผู้เสพและผู้ค้า ด้วยการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน หากพบเบาะแสยาเสพติด สามารถแจ้งหน่วยงานของรัฐเข้าไปดำเนินการ หรือแจ้งได้ที่สายด่วนปปส.โทร หนึ่งสามแปดหก และอีกกลไกที่สำคัญคือการบำบัดรักษาและให้โอกาสผู้ที่ก้าวพลาดไปใช้ยาเสพติด ให้มองว่าผู้เสพคือผู้ป่วย แม้การบำบัดยาเสพติดจะเป็นเรื่องยาก แต่เชื่อว่าทุกคนสามารถปรับตัวกลับใจได้ ต้องพร้อมจุดประกายและขัดเกลาศักยภาพของผู้ผ่านการบำบัด ทุกคนให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวเทศบาลเมืองหนองสำโรง และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ได้ร่วมกันบูรณาการในการทำงานอย่างทุ่มเท เสียสละเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากชุมชน ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะประสบความสำเร็จได้ พี่น้องประชาชนทุกคนถือเป็นกำลังสำคัญในการมีส่วนร่วม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลก ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวเทศบาลเมืองหนองสำโรง และเจ้าหน้าที่ทุกท่านประสบความสุขความเจริญเพียบพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจและกำลังสติปัญญาที่จะร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนสังคมและประเทศชาติให้ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนตลอดไป